อย่าเพิ่งคืนนี้นะ
อ๋อพอดีคุณพ่อ ป่วยป่วยเป็นนิ่วมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วค่ะแล้วเกิดวันนั้นท่านปวดท้องรุนแรง
อืม อืม
ก็เลยไปไปหาหมอ ค่ะแล้วก็เข้าส่งเข้า ไอ ซี ยู เลย แต่แต่ก่อนหน้าคุณพ่อป่วยสักสักสามสี่เดือนประมาณนั้น หนูก็ ก็ฟังก็อยากตอบแทนคุณบิดามารดา ก็ไม่รู้ทำไมเป็นก็ไม่รู้จะทำยังไงดีพอดีท่านก็เป็นคนจีนวัดอะไรก็ไม่สนใจคำพระนี่ก็ไม่รู้เรื่องศาลเจ้าแกก็ไม่ยุ่งนะ ศาลอะไรคือไม่เอาเลยอะไรก็ไม่เอา ก็เลยบอกท่านว่า ให้ให้ดูลมหายใจแล้วกันแกล้งบอกว่าให้ดูลมหายใจ วันละนิดวันละนาทีให้ดูเช้าเที่ยงเย็นเพราะพระอาจารย์เคยพูดไว้ว่า สามเวลาก็เลยบอกว่า
อืม
ให้ดูเช้าเที่ยงเย็นหนึ่งนาทีพอหนูเจอหน้าท่านตอนมีชีวิตอยู่ก็บอก ป้าดูดูลมยังวันนี้
อืม
แกว่าดูแล้วแล้วหนูว่าดูยังไงไหนทำให้ดูสิกลัวกลัวแกไม่ดูจริง
อืม
<laughs> ก็ท่านก็นั่งนิ่งๆก็ก้มอย่างเงี้ย ก้มก็ดูก็เจอหน้าก็จะหยอกเงี้ยทุกประจำว่าดูลมยังวันนี้ดูลมยังก็จนไม่สบายก็เข้า ไอ ซี ยู จริงๆก็ก็จะพอเข้าไปเยี่ยมก็